The world, fighting on like a warrior undeterred. We will go down in history. We will rise to the top. We're unbreakable, powerful, change the world. Hesitate no more, it's now or never. Make up your mind, it's time for you to be who you are meant to be tonight.
เรื่องอะไรเดียวไอ้ชิ้นนึงเหรออ๋อ
เต้นไปได้วิ่งไป
อะไรนะ มาพ่อมึงกับรองเท้า ที่นี่กวนตีนอะไรแกไอ้สัตว์เดี๋ยวกูซัดหน้าแหกเลย
ภาษา
เอานี้ดีกว่า เละ ไป 22 21ไง ลองนี่ปึ๊บ แย่ เฮ้ยว้า ของคุณภูใกล้ครบละ
ตัวมึงจ่ายไม่ได้ไว้
ไอ้แก้วไปแล้วเหรอเพื่อน ไปเร็ว พี่จะกลับมาเพชรตินัมอีกครั้งหนึ่ง มึงลงไปนี่เลยเพื่อนลงให้สุดเลย
กูจะขึ้นไปใหม่
ลงไปคูณสอง
แล้วกูจะตบหน้าแม่งให้หมดเลยสัตว์
ดูหนังเยอะก็เป็นอย่างนี้แหละ
เหี้ยล่อกูสมองรวนเลยเหี้ย เหี้ยดีอีกแล้วไอ้สัตว์ มึงเหี้ยว
เขาเล่นเกมที่อะไรกันเนี่ยวะ
เหี้ยฝากคุณตาไปล้างน้ำมนต์แป๊บ รอคุณรวนเลยสัส เหี้ย ตบแม่ง
กูนั่งบ้างแล้วเพื่อนกูนั่งบ้างแล้ว กูต้องให้3-3อ่ะไง
เหี้ย ควักลูกตาไปล้างน้ำมนต์เลยเหรอเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเลื่อนขั้นเลยเหรอเพื่อน
เฮ้ยกูนั่งเลยเฮีย
เลื่อนขั้นเลยอ่ะเป็นไอ้นี่เลยอ่ะอะไรนะนี่เป็นอะไรนะ
พันโทเคโรโล ทุกเบี้ย3ตัวเฮียยังไม่หาจัด มา
ติ ที่ที่โดนกูว่าไก่สัตว์ เหี้ย ผมไม่เก่ง เจ้ายังรักเธออย่างเด้อกันหน้า เบอร์เซอร์เกอร์ ไอวีเร็ว ตกชั้นเหรอเราอะมีตกชั้นปะเนี่ย ไม่ได้ไปยูฟ่าหรอก แมนยูไม่จะได้ไข่บ้างไหมปีหน้า ไปดิ
อะตัวเด็กไอ้เหี้ยมันเอาตัวเด็กมาตบมึงอะ
เออเหี้ย ว่าแล้วเล่นเล่นโหดเกิน
บอกเดี๋ยวเอาตัวหลักมาตัวกูไหมไอ้เหี้ยบอกไว้
อับตัวเซิร์ฟนะเว้ยไม่ใช่เซิร์ฟเรานะเว้ย
อืม
ตัวเซิร์ฟอะ ไอ้หน้าหี ตัวหลักมาตกกับกูดีกว่า ว่าตัวไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ติด เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย ชื่ออะไรวะไอ้สัส ไม่น่าติดหรอกยังไม่มีของเลย มันใส่ skill แล้วมันก็กดนั่งอ่ะตู้อ่ะ
ใช่เหรอยังไรจัด
เออมันใส่ skill กูแล้วมันกดนั่งเลยอ่ะเพื่อนนั่งรอกูอ่ะ เหี้ย
คือมันนานเหรอไอ้เบคโฮเหรอ
เออ skill Black Hole อ่ะเหี้ยกลมๆอ่ะ
ให้กูเล่นบ้างดีกว่าเดี๋ยวกู
เหี้ยโคตรเหี้ยเพื่อนมึงเล่นบ้างดิเพื่อนเอาดิ
ใส่เหี้ย ใส่ท่านั้นน่ะ แล้วกดนั่ง
เออไม่งี้เหี้ยสอด โอ้ โอ้ เหี้ยเรือรวนเลยกูสมองรวนเลยสัตว์ เสร็จแป๊บเหี้ยควักลูกตาไปล้างน้ำมนต์แป๊บ
โอ้ยกูได้คืนส
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยกูแพ้ไอ้สัตว์ใครแพ้วะเพื่อน ฮะนอนคู่กันเลยอ่ะกูแพ้ไอ้เหี้ย สัตว์นี้